สวัสดีครับ วันนี้พามาดู แปลงชุดกรนะครับ ชุดกลอนประตู ของ CRV นะครับ Honda CRV นะครับตัวนี้ อันนี้ก็กลอนชุดกลอนไฟฟ้าเสียนะครับ แปลง ชุดกลอนใหม่ใส่นะครับ เป็นเซ็นทรัลล็อครุ่นตัวใหม่ครับตัวนี้ เอามาแปลงใส่เลยนะครับ ก็ เป็นสองสายอย่างนี้นะครับ ใส่กิ๊บเข้าไปเลย อันนี้ปลั๊กเดิมนะครับ ปลั๊กเดิมก็ยังอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปนะครับ น็อตฝั่งน็อตหนึ่งตัวนะครับ ข้างๆนี้มีรูอยู่แล้ว อ่า ก็มีสายรัดเส้นหนึ่งนะครับ มาล็อกกับห่วงอันนี้เลยนะครับ ก็ CRV ก็จะเป็นแบบนี้แปลงแบบนี้ได้เลยนะครับ แปลงตามแบบเลยนะครับ ประมาณนี้ เอายางเหน็บตัวหนึ่งนะครับ ยางตั้งตรงนี้ตัวหนึ่งให้มันค้ำไว้นะครับ อ่า มีแค่นี้ ก็ตัวนี้เป็นกรกรไฟฟ้าตัวเก่านะครับ ที่เสียปลั๊กเดิมอยู่นี่ โอเค หน้าตาก็ประมาณนี้ โอเคครับ อ่ะ โต้กดล็อก อ่า นี่ล็อกแล้วนะครับ ล็อกแล้วก็ประมาณนี้นะครับ นี่ล็อกแล้วนะครับ เลื่อนลง คลายล็อก อ่า คลายล็อกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า ล็อก อ่า คลายล็อก โอเค ก็ทำงานแล้วนะครับ ชุดเก่าก็ไม่ทำงานนะครับ ประตูเปิดไม่ได้เลยนะครับ เพราะล็อกค้างไว้อยู่นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ โอเค ก็ลองเอาไปแปลงกันดูได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ